สวัสดีค่ะ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้นปานระพีวันนี้อยู่ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ ซึ่งที่เมืองนี้นะคะเขาก็มีการจัดงาน Mobile World Congress สองพันสิบเจ็ด เป็นงานโชว์เทคโนโลยีใหญ่ระดับโลกที่คนทั่วโลกก็มาชมกันนะคะ แต่ว่ามาถึงบาร์เซโลนาทั้งทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเที่ยวในเมืองกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาเข้าชมงาน Mobile World Congress กันต่อค่ะ
แถวแถวนี้ก็คือพลาซ่าคาตาลุญญาสถานที่ที่เปรียบเหมือนจุดนัดพบใจกลางเมืองของบาร์เซโลนาค่ะ แวดล้อมไปด้วยแหล่งช้อปปิ้ง และเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญด้วยนะคะ
บริเวณนี้ก็เรียกว่า Gothic Quarter นะคะ ก็เป็นศูนย์กลางของเมืองเก่าของที่นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดู
Gothic Quarter สร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ มีถนนค่อนข้างเล็ก จึงปิดการจราจรแบบปกติ แต่จะเปิดให้บริการเช่าจักรยานค่ะ และแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของบาร์เซโลนาก็คือโบสถ์ซากราดาฟามิเลียนะคะ เป็นโบสถ์ที่สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง จนถึงปัจจุบันกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ ตัวโบสถ์ถูกออกแบบโดยเน้นความงาม ความชดช้อย โค้งงอของธรรมชาติ แต่ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากสร้างเสร็จแล้วก็จะทำให้เป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลกค่ะ โบสถ์แห่งนี้เป็นผลงานชิ้นสำคัญของเกาดี สถาปนิกชื่อดังของสเปนนะคะ ซึ่งเมืองบาร์เซโลนานี่แหละค่ะ ได้ชื่อว่าเป็น City of Gaudi เพราะว่ามีผลงานการออกแบบของเกาดีฝากไว้ในเมืองนี้มากมายเลยล่ะค่ะ และอีกที่หนึ่งก็คือคาซามิล่าคฤหาสน์ที่มีการออกแบบในแนวเหนือจินตนาการตามสไตล์ของเกาดี และก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเกาดีด้วยค่ะ คฤหาสน์แห่งนี้ขึ้นทะเบียนเป็นอาคารมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยนะคะ การท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับบาร์เซโลนาไม่น้อยเลยนะคะ และงาน Mobile World Congress ที่บาร์เซโลนานี้ก็เป็นงานใหญ่ระดับโลกที่สร้างรายได้ให้กับเมืองนี้เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ เพราะมีคนมาจากทั่วโลกกว่าแสนคนซึ่งเขาก็มีการเตรียมพร้อมรองรับผู้มางานจากทั่วโลกเป็นอย่างดี สามารถรับบัตรเพื่อเข้างานได้ตั้งแต่ที่สนามบินทันทีที่ลงเครื่องเลยล่ะค่ะ เพียงแค่นำ คิว อาร์ Code ที่ได้รับมาตั้งแต่ตอนที่เราลงทะเบียนมาจากที่บ้าน ยื่นให้เจ้าหน้าที่สแกน แล้วก็จะได้รับบัตรสำหรับคล้องคอเข้างานได้แล้วค่ะ พอไปถึงก็แค่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจและทำการสแกนที่เครื่องอ่านตรงหน้าทางเข้า เป็นอันเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมคะ ภาพรวมในปีนี้ก็คล้ายๆกันกับปีที่แล้วที่เอิ้นเคยมาเก็บบรรยากาศนะคะ บรรดาบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกต่างก็นำเทคโนโลยีของตัวเองมาโชว์ค่ะ ดูงานนี้ทำให้ทราบเลยนะคะว่าเทรนด์ของเทคโนโลยีจะเป็นยังไง ในปีนี้สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ ห้าจี ใกล้จะได้ใช้จริงกันแล้วนะคะ บูธต่างๆไม่ใช่โชว์การทดลอง ห้าจี เหมือนปีที่แล้วค่ะ แต่ปีนี้หันมาโชว์กันแล้วนะคะว่าเมื่อมี ห้าจี เราจะนำไปทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับและรถยนต์ที่ตัดสินใจได้ด้วยตนเองที่สื่อสารด้วย ห้าจี เมืองอัจฉริยะ การเกษตรอัจฉริยะ การควบคุมหุ่นยนต์ในโรงงานให้ทำงานจากที่ไหนก็ได้ผ่าน ห้าจี การถ่ายทอดสดแบบ สาม มิติ การทำ Facebook Live สามร้อยหกสิบ องศาที่ไม่มีดีเลย์เลย การทำ เอ ไอ ที่ดียิ่งขึ้น และ Smart Healthcare เหล่านี้ผ่าน ห้าจี ค่ะ
ดูเทคโนโลยีในต่างแดนกันไปแล้ว ตอนนี้ที่เมืองไทยเองก็ยังมีโครงการดีๆที่จะส่งเสริมนักธุรกิจเทคโนโลยีนะคะ
นั่นก็คือโครงการ Young Technopreneur สองพันสิบเจ็ด โดยกลุ่มบริษัทสามารถและสวทช ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีไอเดียเจ๋งๆ นำไปสู่การสร้างธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาประกวดกันค่ะ ดูรายละเอียดและสมัครด่วนก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่สามารถ เอส ไอ เอ ดอท คอม รางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมโอกาสดูงานในต่างประเทศรออยู่นะคะ
งานโชว์เทคโนโลยีใหญ่ระดับโลกขนาดนี้นะคะ ยังมีเรื่องราวให้ติดตามอีกมากเลยค่ะ อย่าพลาดชมในตอนต่อๆไปกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ย่านพระรามเก้า เครื่องสำอาง เธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ